สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม XOC เกมวันนี้เราก็มาเอาชีวิตรอดเหมือนเดิมนะครับต่อจาก part ที่แล้ว อันนี้ part ที่1ใหม่นะครับ ทุกคนก็สงสัยนะครับ ทุกคนว่าทำไม part ที่1ใหม่นะครับ ทุกคนแล้วของของผมหายไปไหนกันหมดนะครับ ทุกคน ผมจะบอกอย่างนี้นะครับ ทุกคน คือผมเผลอไปลบ ผมไม่ได้เล่นนานไง ผมจะลง mod ไงทุกคน ผมเผลอไปลบ map นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับ ทุกคนให้ทุกคนเห็นนะครับ ทุกคนว่าผมเผลอไปกดตรงไหนนะครับ ทุกคน อันนี้ผมก็ได้เป็นลง mod การไม่ lag กับ ลง mod ตัดไม้เร็วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าผมลงเป็นยังไงนะครับ ทุกคน มันต้องคาบขวานมาก่อนครับแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอตัดไม้อันนี้ให้เต็มก่อนนะ ดูนะครับ ทุกคนไม่ต้องย่อนะครับ ทุกคนไม่เหมือนอันเก่านะครับ ทุกคนไม่ต้องย่อนะตีเลยก็มันจะตกนะครับ ทุกคน ดูโอเคมันจะแบบรวดเร็วไงทุกคนทันใจวัยรุ่นครับ เมื่อวานก็ทันใจวัยรุ่นแล้วแต่กับแมปดอแล้วเมื่อวานอะโอ้ยเช็ด มันขุดทุกอย่างเลยเหรอ โอ้ ขุดทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวผมตัดไม้นี้ดีกว่า ตัดไม้นี้ไปด้วย part นี้เราจะทำแบบรวดเร็วนะทุกคนเพื่อนผมก็ไม่ได้มาบ้านผมครับวันนี้โอ้โหอุตส่าห์วางแผนมาดีเลยวันนี้ เดี๋ยวขอตัดไม้ก่อนแล้วกันนะทำการตัดไม้ไปนิดนึงนะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปหาพื้นที่โล่งๆนะทุกคน เฮ้ย ซ้ายมือเจอแกะนะครับทุกคนเฮ้ยน้องไก่เจอกันอีกแล้วนะน้องไก่สักทีหนีไปไหนกะ KFC ขอไปทำเคส KFC หน่อยนะป้องเข้าให้แตกไปดิ ได้แล้วเนื้อไก่ทุกคน โอ้ยนี่ไงแกะห้าม มาวานนะ หายไปไหนกันเจอนะ ติไม่โดนตายไปดิ น้องไก่ขอทำKFC หน่อยนะ เฮ้ยเจอหมาอีกแล้วทุกคนเดี๋ยวผมขอทำการตัดไม้ก่อนไม่ต้องเสียเวลากับ อันนี้นะครับทุกคน โอ้ยแหลกแหลกแหลก แหลกอยู่นะเพราะว่าผมลง mod มา จริงๆผมก็อยากลง shader นะทุกคน แต่ว่า shader ผมมัน ลงไม่ได้ทำไมก็ไม่รู้อ่ะทุกคนผมลงแล้วผมลงไม่ได้อ่ะ ผมก็อยากลงอยู่นะ shader เดี๋ยวผมไปหาที่ ลืมไปห้ามวิ่ง ผมไปหาที่สร้างบ้านดีๆก่อนนะครับเดี๋ยว ถ้าเจอเดี๋ยวผมตัดไปนะครับทุกคนเดี๋ยวทุกคนแถวนี้ก็น่าอยู่อยู่นะ ผมเจอละแป๊บนึงผมเอา ไอ้แกะนี่จะหนีไปไหนนะน้อง หนีไปไหนหนีไปไม่รอดหรอกนะลูกตามหรอขอโทษนะลูก พอดีว่าผมฆ่าแม่เองไปแล้วนะ ตายไปซะ ตายด้วยเหรอ ผมไม่โหดร้ายขนาดนั้นหรอก ทุกคนผมเจอแล้วไงดู ทำเลดีเลยทุกคนเดี๋ยวผมไปลองข้ามไปฝั่งนู้นครับเผื่อจะแบบดีขึ้นนะครับดีกว่านี้นะครับทุกคนโอเค เฮ้ยขึ้นดิ โอเคขึ้นละ ฝั่งนี้ก็สวยนะ สร้างบ้านฝั่งเนี้ย ดู สร้างบนนี้เลยอ่ะโคตรสวย แป๊บนึงผมลองไปหาก่อน แต่ผมเอา แม่แกะอันนี้ ก่อนละกันนะ ได้ละ3ครับเตียงได้แล้ว จะฟัดทองเลยทุกคนดูจริงๆห้ามวิ่งนะครับวันแรกนะแต่ว่า ไม่สนลูกใครแล้วนะผมอ่ะ เฮ้ยแหลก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  เฮ้ยแต่ว่าฝั่งนู้นดีไหม ตรงนี้น่าจะดีอยู่นะทุกคนเดี๋ยวลองข้ามไปดูฝั่งนู้นแป๊บหนึ่งนะ ถ้าฝั่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะมาโป้ยแหลก เดี๋ยวผมจะมาพักฝั่งนี้นะ เฮ้ยตอนนี้หลอดอาหารเราลดไป1หลอดแล้วนะ ฝั่งนี้ก็ดีนะทุกคน อุดมสมบูรณ์ก็อยู่แล้วไงเกม Minecraft เอาชีวิตรอดไงโห นะถ้ำอยู่เนี่ย ถ้ำใหญ่ด้วยโอ้โหเป็นหลุมเลยทุกคน ตกปุ๊บตายแน่ดิ โอ้โห ตกปุ๊บรีมา
2 1 รีมา รีมา
ใครดูตอนผมแรกๆอ่ะเกือบแรกๆอ่ะคลิป Minecraft ที่ผมเล่นตอนแรกอ่ะ รีมา แหละตาย เกือบถึงน้ำแล้วตอนนั้นอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอ ปักหลักตรงนี้แล้วกันนะทุกคน เอาโต๊ะคราฟมาก่อนนะ โต๊ะคราฟโอ้ยผมลืมอีกแล้ว เดี๋ยวใช้ไม้อันนี้แล้วกันนะ pickaxe ไม่ใช่ขวานอะไรของกูนะ ผมขอลงข้างล่างไปครับ ไปเอาหินนะทุกคน หิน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  โอเคเดี๋ยวผมขอทำการกดหินก่อนแล้วกันนะคุณดู ผมว่าพันนี้ถ้าทันนะผมจะสร้างบ้านแต่ว่าน่าจะไม่ทันแน่ทุกคน ไม่ทันแน่นอนทุกคนผมว่า สร้างบ้านไม่ทันแน่ พันนี้ผมขอ ทำแบบฟาร์มได้ไหมทุกคนฟาร์มทำฟาร์ม ทำฟาร์มอะไรดูดิกลางคืนแล้วน่ะ เฮ้ยทำเป็นเหมืองไหมตรงเนี้ย ได้อยู่ โอเค ได้อยู่นะครับทุกคนทำเป็นเหมืองนะครับทุกคนเดี๋ยว อันนี้ไปทิ้งก่อนนะครับโอ้โห save ได้ละโอเค เดี๋ยวผมขอทำการทำเตาเผานะครับทุกคนเตาเผาเอ๊ะ pickaxe ก่อนดีของทุกคน โอเคเดี๋ยวผมขอทำการนอนก่อนละกันนะตอนนี้ก็มืดแล้ว โอเคเดี๋ยว ครับเป็น อันนี้เอ้ย ผมต้องอันนี้ดีทุกคนเลย เดี๋ยวมัน จะนานนะครับนี่ไงเตาเผา ครับเตาเผามานะครับทุกคนสูตรทำถ่านนะครับทุกคน ถ่านของเราก็จะคราฟอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ ไม้ไม่มีเลยนะแป๊บนึง ขอไม้หน่อยนิดนึงนะ14โอเค โอเคนะครับตอนนี้เราก็คราฟของมาเสร็จแล้วนะทุกคนแล้วผมไปเปิดพิกัดมาด้วยนะทุกคน พิกัดของเรา150นะจำไว้นะเดี๋ยวผมขอไปสำรวจเพื่อจะเจอหมู่บ้านนะ ไอ้ข้างหลังอะไรแดงๆอ่ะทุกคนนะฝั่งเนี้ยลองไปดูไหมทุกคน มันเห็นแดงๆวะ ไปเดี๋ยวเราไปลองสำรวจดูนะครับทุกคน ดูดิมันห้อ บ่อลาวาแน่เลยทุกคน ทางนั้นก็ดีดิทุกคนผมจะไป จะทำประตูนรกได้ไงแบบง่ายๆไง ลองไปดูก่อนนะครับทุกคนโอเค อยู่ข้างหน้าเราเองนะ ใกล้บ้านนะครับทุกคนนี่ไงใช่ปะวะ ใช่ใช่ ใช่มันคือบ่อลาวา โอ้ทุกคนดูถ้ำดิ โคตรลึกอ่ะทุกคน ตอนนี้อาหารเราอยู่ใหญ่อยู่ เฮ้ย โอ้ทุกคน ชิบหายแล้วผมเกือบตายกลับบ้านก่อนดีกว่าทุกคนเดี๋ยวผมขอตัดตอนที่อยู่ที่บ้านนะทุกคน อะไรของผมวะหน้า โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะทุกคนเฮ้ย ตอนนี้เราได้ถ่านมา8ก้อนนะทุกคนก็ถือว่าเยอะอยู่นะทุกคนเดี๋ยวผมจะเผา เนื้อแกะดีกว่าเนื้อแกะเรามีเยอะอยู่นะครับทุกคนเมื่อกี้เราไปฆ่าแกะมาโอ้โหแม่งเมาส์ผมเป็นไรวะน่าทุกคน โอเค ถ่านเราก็เหลือๆนะครับทุกคนเหลือๆอะไรว่า8ก้อนเอง โอ้ ได้มาแล้วเนื้อสเต็กสุดอร่อยของเรา โอ้โห หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ รอแป๊บนึงนะ จะได้แหละว้าวน้องแกะ หรือว่าเราจะทำฟาร์มแกะวะทุกคนเดี๋ยวเราไปตัดไม้ดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอทำการไปตัดไม้แล้วกันนะ ทำฟาร์มแกะดีกว่า ไปเดี๋ยวเราไปตัดไม้กัน โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงต้นไม้ไปที่เรียบร้อยเลยนะเดี๋ยวผมขอทำการตัดไม้เลยแล้วกันนะ คูณ2เลยนะครับ speedrun เลย speedrun เลยทุกคน โอเคตัดเยอะเลยนะ ตัดเยอะๆเลยนะแบบเป็น60กว่าเลยนะ ตัดแบบ เยอะๆเลยนะเพราะว่าในอนาคตเราจะสร้างบ้านด้วยนะครับ part 2เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านกันนะลงทำยังไม่ลงเลยทุกคนจะสร้างบ้านแล้วจะสร้างบ้านแล้วทุกคน ทำยังไม่ลงเลยจะสร้างบ้านแล้ว โอเคไม่เป็นไรนะ เฮ้ยอะไรของเขานะ ตอนนี้เราได้ไม้คือแบบ1 stack ครึ่งนะทุกคน1 stack ครึ่ง เอ้าทำไมไม่ลงอ่ะ ไม่ต้องนั่งบอกว่าไม่ต้องนั่งโอ้แล้ว ต้องนั่งดิ ไม้ลงมาโคตรเยอะเลยนะแล้วก็เราจะทำสลับกับไม้อะไรนะไม้ birch นะทุกคนน่าจะอันนี้คือไม้โอ๊กไม้โอ๊กกับไม้ birch นะทุกคนเราจะทำสลับกันนะ บ้านของเรานะในอนาคตนะ แต่ว่าตอนนี้เราคือแบบจะทำฟาร์มก่อนนะ ขุดให้หมดเลยชับๆไม่ใช่ตัดเด็ดขุดอะไรของผมนะไม่มันแหลกวะ ไม่มันแหลกวะทุกคน ตัดให้หมดเลยชับๆไอ้นั่นคือตัดอันนี้คือตัดไม้ ก็ถูกแล้วเนี่ย ได้เนื้อแกะมาฟรีเลยคุณดู ตัดเลยตัดเลยตอนนี้เรามี2 stack ครึ่ง โอเคอีกนิดเดียวนะทุกคนแล้วก็ไปตัดไม้ birch เลยแล้วกันนะเพราะว่าไม้ birch เราจะทำเป็นบ้านในอนาคตนะทุกคน แต่ก่อนตอนที่ผมเล่นไม้ครับแบบแรกๆอะผมชอบตัดไม้ birch นะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ผมชอบตัดไม้โอ๊กแล้วนะไม้ birch มันขาวไงทุกคนสีขาว โอเคตัดเลย โอเคนะตอนนี้เราก็ได้มาเยอะแล้วนะเดี๋ยวผมขอกลับบ้านเลยแล้วกันนะเดี๋ยวตัดตอนที่อยู่ที่บ้านนะครับทุกคน ระหว่างทางทุกคนผมเจอ ต้นอ้อยนะครับทุกคน ใกล้บ้านผมเองนะแต่ว่าทำไมเมื่อกี้ผมไม่เจอวะทุกคน หรือว่าผมเจอแล้วแต่ว่าผมไม่เห็น ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน บ้านเราอยู่ตรงไหนแป๊บหนึ่งนะ อยู่ข้างหน้า เฮ้ยน้องแกะฝาก ตีหน่อยละ โอเคบ้านเราถึงแล้วน้องไก่2ตัวขอไปทำ KFC ขอทำ KFC นะ โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะแต่ว่า คือ เรายังไม่มีฟาง นี่แหละคือปัญหาแต่เรามีเมล็ดไง เมล็ดมัน ไก่มันกินใช่ไหมน่าจะกินนะทุกคนเดี๋ยวผม เอาไป ฮะแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมขอทำรั้วก่อนนะกันนะทุกคน โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้รั้วแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้มันจะมืดแล้วนะทุกคน แบบผมเคลียร์พื้นที่ทันไหมนะเดี๋ยวผมจะทำฟาร์มไก่ก็แล้วกันนะทุกคนเพราะว่าเราไม่มี ฟางวัวไงทุกคนเรามีแต่เมล็ด เรามีแต่เมล็ดเราไม่มีฟางนะครับทุกคนเดี๋ยวเรา ผมขอทำการทำฟาร์มตรงนี้นะ เดี๋ยวบ้านเราจะ สร้างตรงนี้นะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เราขอเอ้ยอะไรของผมวะน่ะ สร้างแบบนี้แล้วกันนะทุกคน เป็นวงกลมนะครับทุกคน เฮ้ยไปนอนก่อนนะทุกคนมองอะไรไม่เห็นเลย ตอนนี้ก็วันที่2แล้วทุกคน ไอ้บี้มึงมาสู้กับกูมาสู้กับกูไอ้บี้ ไอ้บี้ตายไปดีโอ้ย ผมก็เกือบตายนะ เนื้อผมมีเหลือไหม มีอยู่ เนื้อผมมีอยู่นะครับ ผมขอทำการ กินอาหารก่อนนะ โอเคขอทำการนอนก่อนละกันนะครับทุกคน โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็ได้ละ ได้ส่ง ผมจะทำเป็นประมาณนี้ทุกคน โอเค ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บโอเคประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นประตูเข้า ได้ไหม ได้ไหมคุณดู ฟาร์ม มันไม่ต้องทำให้สวยหรอกทุกคน ทำแบบนี้ก็ได้แล้ว โอเคทุกคนได้แล้วทุกคนฟาร์ม ประตูอันเดียวหรือว่าสองประตู สองประตูดีกว่ามันจะได้สวยสวยเอ้ยสวยอะไรกว้างขึ้นเอ้ย เห็นไรไหมน้องเขียวไปสู้กับน้องเขียวเดี๋ยวมันมาตุยหลังเรา พอเวลาเราเกิดเงี้ยทุกคน แน่มอง มาปุ๊บตีปั๊บเลยมาปุ๊บมาผมมาปุ๊บมันมาเลยเอ้ยแตกไปดิซ้ำศพซ้ำศพซ้ำศพดี มันไส้วะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอไปล่อน้องไก่กันนะครับเดี๋ยวผมจะได้ทำ KFC ไงทุกคนถ้าผมมีไก่เยอะๆนะ ผมขอตัดตอนที่เจอไก่นะครับตอนนี้ยังไม่เจอเลยนะไก่ตอนนี้ผมเจอแล้วไก่ แน่มานี่มานี่ดิมานี่มานี่มานี่สิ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 อุ้ยเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ยผมเล่นอย่างเงี้ย มานี่สิมานี่สิ ใกล้ถึงฟาร์มแล้วทุกคนฮ่า เอ็งโดนหลอกแล้วทุกคน ได้มาละ KFC เดี๋ยวผมจะเชื่อมัน ตอนที่มันมีเยอะนะผมจะทำ KFC เอาไหมฮะน้องไก่เอาไหมฮะเอาไหม มองหน้าหาเรื่องเหรอเดี๋ยวโดนตบนะ อย่าออกอยู่ในนี้แหละ เดี๋ยวผมไปหาอีกตัวนะทุกคนเพื่อจะได้ผสมพันธุ์นะครับทุกคน นี่นะ เจอแล้วไก่ เดี๋ยวผมขอพามันกลับบ้านนะครับ ตอนนี้บ้านของเราอยู่โคตรไกลเลยนะทุกคน เดี๋ยวทุกคนตอนนี้ก็ใกล้ถึงฟาร์มของเราแล้วนะครับ ทุกคนมามึงมาโดนหลอกอีกตัวแล้ว KFC ทีนี้เราจะได้เอ้ย มึงเข้าตอนไหนเนี่ย ฮะ มึงเข้าตอนไหนเนี่ย เฮ้ย มองหน้าหาเรื่องเหรอ เฮ้ย เฮ้ย หาเรื่องเหรอ เดี๋ยวเจอแน่ เดี๋ยวเจอแน่ โอ้ยแหละ เจอแน่ เจอแน่ ถ้าไก่ผมมีเยอะนะ เจอแน่มันก็มึงสามตัวน่ะ เจอแน่ ห้ามออก กูก็ห้ามออก หยอกหยอกหยอก เออ จุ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 ออกลูกเป็นตัวหนึ่ง แล้วก็ไอ้นี่กับไอ้นี่ เอ้ย ทำดีไอ้นี่ทำแล้วไอ้นี่ก็ทำแล้ว เอ้ย ได้ลูกมาหนึ่งตัว เจอแน่ ถ้ามีเต็มฟาร์มนะ เจอแน่ เจอกูแน่ กูจะทำมึง KFC จะกินพวกมึง เออ อย่ามานะ เนี่ย อย่ามา ไป เฮ้ยไอ้นี่ก็มองหน้าเหรอ ไป บอกว่าไป ไอ้นี่ก็มองหน้าเนาะ เออ ไปดิ โอ้ นี่นี่ โอเคทุกคน คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมจะมาสร้างบ้านกับทำฟาร์มข้าวนะ น่าจะ เออ น่าจะด้วย เดี๋ยวผมขอปลูก อะไรวะ มันเรียกว่าอะไรวะ sugar cane นะครับทุกคน เออ ไป เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เจอกัน EP 2 ครับทุกคน เออ อันนี้ EP แรก เออ ถูกแล้ว ไป bye bye บูม